บทที่ 22 ยาผีบอก คืนนั้นพระเจริญนอนปวดท้องทั้งคืน แม้ได้พยายามกำหนดปวดหนอปวดหนอแล้วก็ไม่ทำให้ทุกขเวทนาที่ได้รับคลายจางลง ทั้งนี้เพราะกรรมที่ทำไว้กับไก่21ตัวนั้นหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่จะสามารถข่มเวทนาได้ สามเณรตุ้ยคงจะเหนื่อยล้ากับการเดินทางจึงนอนหลับสนิทไม่รู้สึกรู้สาอยู่บนเตียงเล็กๆที่มีไว้สำหรับให้คนเฝ้าไข้นอน เวลา6 โมงเช้าพยาบาลเข้ามาวัดไข้โดยนำประหลอดอันเล็กๆมาให้ท่านอม บุรุษพยาบาลจับชีพจรท่านพลางก้มดูนาฬิกาข้อมือเพื่อจะได้รู้ว่าหัวใจท่านเต้นกี่ครั้งต่อนาที ได้ยินว่าหมอจะผ่าตัดวันนี้ใช่ไหม บุรุษพยาบาลถามนางพยาบาลด้วยเสียงที่ค่อนข้างเบา ถูกแล้วกำหนดเข้าห้องผ่าตัด9 โมง พยาบาลสาวตอบ จากนั้นทั้งนางพยาบาลและบุรุษพยาบาลก็ออกจากห้องเพื่อไปดูคนไข้รายอื่นๆต่อไป เห็นคนทั้งสองออกไปแล้วพระเจริญจึงลุกขึ้นนั่งท่านจะต้องหนีออกจากที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เรื่องอะไรเราจะมาตายที่นี่กลับไปตายที่วัดดีกว่า อย่างน้อยญาติโยมเขาก็จะได้เห็นหน้าเราบ้างท่านคิดแล้วจึงปลุกสามเณรให้ตื่น มีอะไรหรือครับหลวงพ่อ สามเณรลุกขึ้นนั่งแล้วจึงถาม กลับวัดกันเถอะเมื่อวานหมอก็คุยกับลูกศิษย์ว่าฉันไม่รอดแน่ ญาติโยมจะไม่เห็นหน้าฉันแล้วก็จะขอกลับไปตายที่วัด ท่านบอกสามเณรวัย19ผมว่าอย่ากลับเลยครับอาจไม่มีอะไรร้ายแรงอย่างที่เขาพูดก็ได้ผมเชื่อเหมือนที่โยมหล่อเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นคนมีบุญญาธิการคงไม่มรณภาพง่ายๆหรอกครับ สามเณรพูดให้กำลังใจ นี่เธออย่ามาทำเก่งกว่าหมอหน่อยเลยหมอเขาดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าไส้ฉันเน่าไปตั้งหลายฟุตยังไงยังไงก็ไม่รอดแน่ เธอพาฉันกลับวัดเดี๋ยวนี้แหละ สมภารสั่งลูกวัด รอโยมหล่อมารับไม่ดีหรือครับผมว่าสายๆคงมาถึง สามเณรออกความเห็น นายหล่อกลับไปเมื่อเย็นวานบอกว่าวันนี้จะพาแม่ประยงมาเยี่ยมไข้ ถ้ารอให้ถึงเวลานั้นหมอเขาก็ผ่าตัดเสร็จและฉันก็คงตายไปเรียบร้อยแล้วแต่ฉันอยากกลับไปให้ญาติโยมเขาเห็นหน้าก่อนตายเข้าใจหรือยังเอาละ ถ้าเธอไม่พาไปฉันไปคนเดียวก็ได้ พูดพลางหย่อนเท้าลงข้างเตียงเพื่อจะลง สามเณรรีบเข้าไปประคองพาท่านมานั่งที่เตียงของตน เมื่อเห็นว่าไม่อาจจะทัดทานท่านไว้ได้สามเณรวัย19จึงจำต้องพาสมภารกลับ พยาบาลและผู้ช่วยกำลังสารวนอยู่กับคนไข้รายอื่นๆจึงไม่ทันสังเกตบรรพชิตสองรูปที่เดินลัดเลาะลงจากตึกไป ถึงเวลาผ่าตัดนั่นแหละจึงจะรู้ว่าคนไข้หนีกลับไปแล้ว ความที่อยากกลับวัดทำให้พระเจริญลืมความเจ็บปวดที่ทำให้ท่านทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนั้น รีบพาสามเณรหลบออกมาจนได้ ครั้นพากันมาถึงท่าน้ำจึงโดยสารเรือข้ามฟากมาลงที่ท่าพระจันทร์แล้วเรียกรถตุ๊กตุ๊กให้พาไปส่งที่ท่าเตียนทันเวลาเรือพงประจักษ์ออกจากท่าพอดี ขณะนั่งมาในเรือสมภารวัย30เศษก็ต้องเผชิญกับทุกขเวทนาอีก พยายามปลอบใจตนเองว่า เออน่ะพอกลับไปให้ญาติโยมเขาเห็นหน้าแล้วข้าก็ขอลาตายละไม่ยอมให้เอ็งมาทรมานข้าอย่างนี้หรอก เมื่อสมภารวัดป่ามะม่วงกลับถึงวัดนายหล่อกับแม่ประยงมารออยู่ที่กุฏิแล้ว แหมหลวงพี่ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ผมถูกหมอเขาว่าแทบแย่นี่เขาให้ผมมารับกลับไปโรงพยาบาลอีกหลวงพี่ขึ้นรถเถอะครับ คนเป็นคฤหัสถ์บงการ ข้าไม่ไปข้าจะขอตายที่วัดเอ็งอย่ามาบังคับข้าเสียให้ยากเลย จ้างข้าก็ไม่ทำตาม ต่อให้พระอินทร์ตัวเขียวๆมาสั่งข้าก็ไม่ไป สมภารปฏิเสธเสียงดังฟังชัด หลวงพี่ไปเถิดเจ้าค่ะอย่าให้หมอเขาต้องผิดหวังเลยได้ยินว่าโรคที่หลวงพี่เป็นน่ะประหลาดมหัศจรรย์มาก เขาบอกจะได้เอาไว้เป็นตัวอย่างให้นักศึกษาแพทย์ศึกษาแล้วหลวงพี่ก็จะมีชื่อเสียง แม่ประยงพูดบ้าง อาตมาไม่อยากมีชื่อเสียงหรอกจ้ะโยมยังไงยังไงอาตมาก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลเด็ดขาด เอาละอาตมาจะขึ้นไปพักผ่อนแล้วนะ ท่านไล่อาคันตุกะทางอ้อม หลวงพี่ไม่ยอมไปจริงๆหรือ นายหล่อถามเสียงอ่อนลง ไม่ไป เอ็งกลับไปทำงานทำการของเอ็งเถอะไว้ข้าตายค่อยมาช่วยทำศพ อาตมาต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้ต้องลำบาก ประโยคหลังท่านพูดกับแม่ประยง จากนั้นจึงเดินอย่างเชื่องช้าขึ้นไปยังกุฏิชั้นบนโดยมีสามเณรตุ้ยเดินตามหลัง นายหล่อพาแม่ประยงกลับบ้านด้วยความผิดหวัง ใจหนึ่งก็เป็นห่วงหลวงพี่แต่อีกใจหนึ่งก็นึกโกรธที่ท่านไม่ยอมไปโรงพยาบาล แต่ถึงอย่างไรเขาก็เชื่อมั่นว่าท่านจะต้องไม่มรณภาพ ชดใช้กรรมหมดเมื่อไรเมื่อนั้นก็คงจะหายเป็นปกติ วันรุ่งขึ้นมหาเทียบมาที่วัดเพราะทราบข่าวจากนายหล่อ แม้จะลาสิกขามากว่า20 ปีและมีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสิงห์บุรี แต่คนก็ยังเรียกกันว่ามหาเพราะจบปริญญาธรรม6ประโยคสมัยที่ยังเป็นบรรพชิต ได้ข่าวว่าท่านสมภารอาพาธผมก็เลยจะมาขอเยี่ยม อดีตมหาบอกสามเณรตุ้ย แท้จริงเขาตั้งใจจะมาปรุงยาให้ท่านฉัน เชิญข้างบนเลยโยมมหาหลวงพ่อท่านเพิ่งลงมาสรงน้ำและขึ้นไปเมื่อสักครู่ ผมสงสารท่านเหลือเกินแต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรหมอเขาจะผ่าตัดให้เมื่อวานท่านก็ชิงหนีกลับวัดมาก่อน โยมหล่อมารับจะพากลับไปอีกท่านก็ไม่ยอม สามเณรวัย19ฟ้องไกลๆไม่เป็นไรหรอกครับผมทราบเรื่องจากนายหล่อหมดแล้วนี่ก็เตรียมเกลือป่นมาปรุงยาให้ท่าน รับรองฉันยาผมแล้วหายขาดเลย เคยรักษาหายมาหลายรายแล้ว งั้นก็ดีนะสิรีบขึ้นไปหาท่านเดี๋ยวนี้เลย พูดจบจึงเดินนำบุรุษวัย50เศษขึ้นไปชั้นบน ท่านสมภารเป็นอย่างไรบ้างครับ มหาเทียบถามหลังจากทำความเคารพด้วยการกราบ3 ครั้งแล้ว ทรมานอย่างที่สุดเลยโยมมหา ปวดแสนจะปวด โรคกระเพาะยังไม่ทันจะหายก็มาเป็นโรคลำไส้อีกหมอเขาบอกว่าไส้เน่าไปหลายฟุตแล้ว ไม่รู้อะไรนักหนา ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรก คิดแล้วก็น่าน้อยใจในโชควาสนา อย่าน้อยใจเลยครับท่านวันนี้มหาเทียบจะมาปรุงยาให้ท่านฉันรับรองว่าหาย นี่ผมเตรียมเกลือป่นมาเรียบร้อย งั้นหรือจะปรุงยาอะไรให้อาตมาฉันล่ะ ยาเทวดาครับ ว่าแต่ว่าท่านต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน คิดว่าที่โรงครัวคงมีนะ เณรไปบอกแม่ชีให้เตรียมมาให้ผมหน่อย เขาบอกสามเณรตุ้ย มีอะไรบ้างล่ะโยมมหา มีหม้อดิน1 ใบ ไข่ขาว5 ฟองทุบใส่ชามมาเอาแต่ไข่ขาวนะไข่แดงไม่เอา2 อย่างเท่านี้แหละ เณรช่วยไปเตรียมมาเดี๋ยวนี้เลย สามเณรตุ้ยหายไปครู่ใหญ่ๆก็กลับมาพร้อมสิ่งของที่มหาเทียบต้องการ แม่ชีเจียนเป็นคนจัดหาให้ ต้องไปทำพิธีปรุงในโบสถ์ท่านไปไหวไหมครับ เขาถามภิกษุอาพาธ ไหวหรือไม่ไหวก็ต้องไปจนได้นั่นแหละ อาตมาไม่มีทางเลือกแล้วนี่ พระเจริญตอบพลางลุกขึ้นนั่งด้วยความลำบาก ต้องให้เณรช่วยพยุงไหมครับ หัวหน้าศาลวัยใกล้เกษียณถาม ไม่ต้องอาตมาจะใช้กรรมฐานเข้าช่วย ท่านกำหนดลุกหนอในใจขณะลุกขึ้น ยืนแล้วจึงกำหนดยืนหนอ เมื่อก้าวเท้าเดินก็กำหนดตามอิริยาบถจริงในขณะนั้น เข้ามาในโบสถ์แล้วมหาเทียบจึงบอกวิธีปรุงยา โดยให้พระเจริญหยิบเกลือป่นที่เขาเตรียมมา ท่านหยิบทีละกำนะครับ เวลาหยิบให้กลั้นใจและบริกรรมว่าพุทธังปัจจักขามิ แล้วใส่ลงในหม้อกรรมที่สองก็กลั้นใจบริกรรมว่าธัมมังปัจจักขามิแล้วใส่ลงในหม้อกรรมที่สามกลั้นใจบริกรรมว่าสังฆังปัจจักขามิแล้วใส่ลงในหม้อ ภิกษุอาพาธทำตามที่คฤหัสถ์บอกเมื่อท่านหยิบเกลือป่นใส่ลงไปในหม้อดินครบ3 กำแล้ว มหาเทียบจึงยกหม้อขึ้นตั้งบนเตาซึ่งสามเณรตุ้ยก่อไฟจนถ่านคุดีแล้ว จัดการสตุเกลือจนบริสุทธิ์จากนั้นจึงยกหม้อลงจากเตานำไข่ขาว5 ฟองใส่ลงไปคนให้เข้ากัน ขณะคนเขาบริกรรมว่า พุทธังปัจจักขามิ ธัมมังปัจจักขามิ สังฆังปัจจักขามิ ทำเสร็จจึงตักมา1 ช้อนข้าวส่งให้ภิกษุอาพาธ ท่านฉันเลยครับผมเห็นจะต้องลามีธุระด่วน เขากราบ3 ครั้งท่าทางเร่งรีบแล้วลุกออกไปขึ้นรถจี๊ปขับออกจากประตูวัดไป สมภารวัย30 เศษฉันยาตามที่หัวหน้าศาลสั่ง พอยาตกถึงท้องอาการปวดทวีขึ้นสัก100 เท่าถึงกับนอนลงดิ้นและสลบไป3 ชั่วโมง สามเณรตุ้ยเฝ้ารอให้สมภารฟื้น ฆ่าเวลาด้วยการเดินจงกรมและนั่งภาวนา ครบ3 ชั่วโมงสมภารจึงลืมตาและเรียกหาท่าน หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ ถามอย่างเป็นห่วง รู้สึกโล่งใจขอน้ำให้ฉันสันสักถ้วยสิ รอเดี๋ยวครับผมจะไปเอาที่กุฏิ พูดจบจึงกำหนดเดินซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเร็วๆไปยังกุฏิ ได้น้ำแล้วจึงเดินกลับมายังโบสถ์ พระเจริญกำหนดลุกหนอขณะลุกขึ้นนั่ง รับถ้วยน้ำชาจากเณรแล้วดื่ม ไม่มีอาการปวดแสบปวดร้อนเหมือนเมื่อวันก่อน ท่านรู้ได้ในทันทีว่า ยาเทวดาสามารถรักษาโรคลำไส้เน่าให้หายได้ เอาละก็ยังชั่วแล้วทีนี้จะไปปฏิบัติกรรมฐานใช้หนี้ไก่ละ ท่านบอกสามเณรวัย19 หลวงพ่อจะเดินจงกรมไหมครับ เดินสิ จะเดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง จากนั้นก็จะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ผมจะปฏิบัติเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อหลวงพ่อเกิดเป็นลมเป็นแล้งไปจะได้ช่วยทัน รับรองว่าฉันไม่เป็นอย่างที่เธอวิตกหรอก ฉันมั่นใจเช่นนั้น เอาละ ถึงอย่างไรก็ต้องขอบใจที่เป็นห่วง ฉันขอปฏิบัติคนเดียวเงียบๆ เธอไปทำความสะอาดกุฏิดีกว่า เมื่อสมภารสั่งมาอย่างนี้ คนเป็นลูกวัดจึงจำต้องปฏิบัติตาม สามเณรไปแล้ว สมภารวัย30 เศษจึงเริ่มเดินจงกรม เพิ่งตระหนักชัดในบัดนี้เองว่า การปฏิบัติของท่านยังไม่เข้าขั้น จึงไม่สามารถข่มทุกขเวทนาได้ ถึงกระนั้นท่านก็ได้เห็นอานิสงส์ของกรรมฐาน เพราะหากไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ป่านนี้คงมอดม้วยมรณา ชีวาวายแวบเป็นประแปบปิ้งไปแล้ว2 ชั่วโมงผ่านไป พระเจริญกำหนดจิตออกจากกรรมฐาน แล้วตั้งจิตกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เป็นบทที่จำสืบๆกันมาแต่โบราณ มีทั้งบาลีและไทยปนกัน ท่านตั้งใจแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรคือ ไก่21ตัวฝูงนั้น กัมมโน กัฏฐาโน กัมมะปัจเจกพุทโธ พุทธังทั่วจักกวาลัง ธัมมังทั่วจักกวาลัง สังฆังทั่วจักกวาลัง อโหสิกัมมัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญตกเย็นมหาเทียบมาฟังข่าว เมื่อเผชิญหน้ากับสมภารเขารีบออกตัวว่า ต้องขออภัยที่เมื่อเช้าผมรีบกลับไป ความจริงก็ไม่ได้มีธุระปะปังอะไร เพียงแต่ไม่อยากอยู่ดูท่านฉันยา ทำไมละโยมมหา เจ้าของกุฏิถาม ผมกลัวว่าหม้อดินมันจะบินมาโดนหัวผมนะครับ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลตอบยิ้มยิ้ม ไม่แน่เหมือนกันถ้าโยมมหาไม่รีบกลับออกไปก่อน ก็อาจจะเป็นเช่นที่ว่า สมภารตอบยิ้มยิ้มเช่นกัน ถึงตอนนี้แล้วท่านยังนึกอยากจะเขวี้ยงผมด้วยหม้อดินอีกหรือเปล่าครับ คนถามตั้งใจสัพยอก เขวี้ยงก็คือขว้าง อาตมาจะทำอย่างนั้นกับผู้มีพระคุณได้อย่างไร โยมมหามีบุญคุณกับอาตมามาก ชาตินี้จะไม่ลืมบุญคุณเลย ขอให้จำเริญจำเริญนะโยม สมภารวัย30เศษให้พรเจ้าตำรับยาเทวดา นับแต่วันที่ท่านฉันยาเทวดาของมหาเทียบ และฉันติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน ประกอบกับปฏิบัติกรรมฐานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร อาการปวดท้องก็หายเป็นปลิดทิ้ง โรคกระเพาะที่เป็นอยู่แต่เดิมก็พลอยหายไปด้วย พระเจริญจึงมีสุขภาพดีขึ้นกว่าแต่ก่อน มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานให้กับพระศาสนามากขึ้น โดยเฉพาะงานสอนกรรมฐานให้กับญาติโยม วันพระนี้นางโถมิได้มาวัดแต่ผู้เดียวเช่นที่เคย หากมีสตรีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาด้วย นางแนะนำกับพระเจริญว่า แม่เอมเพื่อนเก่าดิฉันเจ้าค่ะ เมื่อก่อนอยู่บ้านตำบลเดียวกัน ตอนหลังเขาแต่งงานไปอยู่กับครอบครัวที่พิจิตร จากกันไป20 กว่าปี เพิ่งมาเจอกันนี่แหละ อีฉันก็เลยชวนมากราบท่าน อยากให้เขามาเรียนกรรมฐานกับท่านเจ้าค่ะ อ้อ แล้วโยมอยู่พิจิตรเป็นยังไงบ้าง อุดมสมบูรณ์เหมือนเมืองสิงห์บ้านเราไหม ท่านถามนางเอม ก็ดีเจ้าค่ะ แหมอีฉันมัวเลี้ยงลูกจนไม่มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิด นี่ลูกสาว2 คนก็แต่งงานแต่งการไปแล้ว เลยได้กลับมาเยี่ยมบ้าน อีฉันได้ลูกเขย2 คนแล้วเจ้าค่ะ เป็นหมอคนหนึ่ง ครูคนหนึ่ง คนเป็นแม่ยายหมาดๆพูดเหมือนกับจะอวด โอ้โห ดีจังเลย โยมโชคดีมากนะ ที่มีลูกเขยทำงานดีๆ อีกหน่อยคงร่ำรวยมหาศาล จะรวยยังไงล่ะท่าน อีฉันมองไม่เห็นทางว่าจะรวยได้ นางเอมกังขา อ้าว ก็ลูกเขยเป็นหมอเป็นครูไม่ใช่หรือ เจ้าค่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นหมอแพทย์ แล้วก็ไม่ได้เป็นครูสอนหนังสือนี่เจ้าค่ะ งั้นเป็นอะไรล่ะ เขยคนโตเป็นหมอตอนควาย คนรองเป็นครูกลองยาวเจ้าค่ะ นางเอมตอบเสียงดังฟังชัด พระเจริญได้ยินแล้วอยากจะเป็นลม โยมเอมนะโยมเอม อุตส่าห์คุยว่าลูกเขยเป็นหมอกับเป็นครู ที่แท้ก็เป็นหมอตอนควายกับครูกลองยาว พุทโธพุทธังอนิจจังอนิจจา